เดินทางทางแล้วก็แจ้งเรื่องที่ แจ้งทางโรงเรียนโลก ท่านจะต้องเป็นชื่อแล้วก็ ลำดับ เป็นเบอร์นะครับก็เพื่อให้ เบอร์ตัวเลขนั้นเข้ามาที่ มี
โอเคครับ เดี๋ยว
ตัวเลขที่เขา
วันนี้เรามาอยู่ที่งานพระสถิตในดวงใจนะครับ อยู่ที่งานพระสถิตในดวงใจ วันที่ 13 ทุกปีเนี่ยเราจะมีงานนี้นะครับ งานก็เรียกว่างานเกี่ยวกับ ระลึกรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของรัชกาล
ในดวงใจ
วันนี้เราจะมาสแกนลายนิ้วมือให้ทุกคนที่นี่ฟรีนะครับ แล้วทีนี้วันนี้มีไม่รู้จักชื่อหรอกไม่รู้ชื่ออะไร <laughs> ไม่เป็นไรไม่บอกชื่อออกสื่อเนาะ
ด็อกเตอร์เลย
ครับผมทีนี้ สิ่งที่เราเห็นเนี่ย สิ่งที่ปรากฏ ในลายนิ้วมือเขาเรียกเป็นตัวตนเป็นพรสวรรค์เขาเรียกปัญญา10ด้านนะครับ ปัญญา10ด้านของคนเราเนี่ยนะครับ ก็คือ1หัวแม่มือซ้ายบอกนิสัย นะครับ นิ้วชี้เนี่ยคือจินตนาการ นิ้วกลางคือกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะครับ นิ้วนางคือเรื่องดนตรีนะครับผมจะมีคำอธิบายให้อยู่แล้วนะครับตรงนี้ แล้วก็ส่วนนิ้วก้อยคือด้านเกี่ยวกับด้าน ภาพ graphic design นะครับส่วนหัวมือขวาคือนิ้วคือการเป็นผู้นำการตัดสินใจการควบคุมตัวเองการจัดการ ส่วนนิ้วชี้ขวาคือตรรกะตัวเลขไอทีเทคโนโลยี ส่วนนิ้วกลางขวาคือเรื่องการประดิษฐ์นะครับ ส่วนนิ้วนางขวาเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารการพูด ส่วนนิ้วก้อยขวาคือเรื่องธรรมชาตินะครับ เรามาดูนะครับว่าของท่านผู้นี้เนี่ยนะครับ เราจะเห็น นิสัย เราเริ่มต้นที่นิ้วก้อยซ้ายนิ้วหัวมือซ้ายกับนิสัย นิสัยของคุณนิสาเนี่ย ผมเรียกคุณนี้แล้วกันเนาะเอาชื่อเล่นก่อนแล้วกัน นิสัยเนี่ยเป็นลายพิเศษนะครับ เป็นลายในลายนิ้วมือแบบนี้เขาเรียกเป็นกลุ่มผสมนะเป็นลายผสมระหว่าง EW กับ DL EW คือเป็นคนบูรณาการ คำว่าบูรณาการคือเป็นคน perfect เป็นคน perfect ทุกเรื่อง แล้ว DL คือละเอียด เป็นคน perfect และละเอียดโอ้โหเยอะนะ ไม่ธรรมดา
หนึ่งสอง
เป็นคนละเอียดแล้วก็ perfect เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็จะมีแผนมีขั้นมีตอน สนใจหลายอย่างทำได้หลายอย่างเป็นคนบูรณาการมาก perfect มาก
1,700,000
ทีนี้
แล้วผมก็เอา 1,700,000มา
ขออภัย จริงไม่จริงจริงไม่จริงเราดูที่หัวมือขวานะครับ อันนี้มันจะเป็นตัว confirm ว่าคนนั้นจัดการตัวเองจัดการคนอื่นอย่างไร เป็นผู้นำขนาดไหนบางว่าเป็น EW สังเกตไหมครับลายแบบนี้ EW จะคมกว่าทางซ้ายอีกนะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นความเป็นตัวเอง เป็นครูบาอาจารย์เป็นคนเชื่อมั่นตัวเองสูง เป็นผู้นำ
นะครับมีการตอบเรื่อง
EW ตัวนี้นะครับ
1 ล้าน
จะมีความเป็นผู้นำ
ลง
มีการควบคุมตัวเองมีการจัดการตัวเองสูง
ที่ขอตั้งตัว
เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าถามว่าเป็นเจ้าแก่เป็นเจ้าของเป็นผู้
ไม่มี ถูก
ประกอบการได้ไหมอันนี้คือคุณสมบัติเด่นในการเป็นผู้ประกอบการได้
คุณเพิ่มบ้านของคุณ
เพียงแต่ว่ามันอาจจะช้าเป็นคนละเอียดเนี่ยบางทีอาจจะไม่กล้าตัดสินใจเท่าไหร่
เดี๋ยวเราจะไปเรียนตอนที่สิริกา
แต่ว่าเป็น
มาจากไหนบ้างครับ
อยู่ในกรอบอยู่ในระบบระเบียบเนี่ยจะเด่นมากเป็นครูอาจารย์เป็นแนววิชาการ
ไม่ใช่ไหน ไม่โดน
แต่พิเศษมากเป็นคน perfect นะครับ
เพราะสมมติเราสั่งนี้
ทีนี้มาดูนิ้วชี้
อาจารย์
นิ้วที่สองคือจินตนาการ
นั่งบุรี ไหน
จินตนาการของท่านเนี่ยจะพิเศษมากเนาะคือคำว่าพิเศษคือหนึ่งเป็นลาย
แล้วก็ไปผม อ๋อแล้วทีนี้
CW เป็นลาย CW
อยู่ก็รอ ไหนครับ
ผสม E นิดๆแล้วก็กลับด้าน หนึ่งจินตนาการชัดเจน
อ๋อ
ชัดเจนคือแบบเขาเรียกว่าจำลองเหตุการณ์ได้
ไม่มี
มองเห็นสิ่งที่คิดอ่ะเป็นตัวตนเป็นภาพกราฟิกออกมาได้ และที่สำคัญเป็นคนคิดต่างคิดนอกกรอบเป็นคนคิดไม่เหมือนคนอื่น
ให้เพื่อนๆนะครับ อ๋ออันนี้ไม่มีครับเลย
มีแนวแตกต่าง
RL นี่ใช่ไหม
มี RL
เราจะเจอกันอีกที
ทีนี้เรามาดูนิ้วชี้ขวานะครับ
ที่
เรื่องตัวเลขเรื่องไอทีเป็น CW
ที่
กลมๆ
อันนี้คือ
เป็น CW แม้คนนี้จะเก่งคำนวณ
งานวิ่งเพื่อสิ่งของชาติไทย
เก่งไอทีเก่งเทคโนโลยีเก่งวิเคราะห์
นะครับควรจะเชิญท่าน
พวกไอ้สมัยใหม่พวก
ก็
AI พวก Metaverse อะไรพวกนี้เขาจะเข้าถึง
ท่านชาติติดตามแล้วก็
เขาจะมีมุมพวกนี้อยู่นะ
เราได้ ไปนั่งกันในใกล้แค่
คือจะชัดเจนมากเรื่องการวิเคราะห์เรื่องตัวเลขเรื่องไอทีเรื่องเทคโนโลยีต่างๆ
ผสม RL ด้วย
สุดยอด สุดยอด CW ก็คือตัวนี้ตัวแรกเลย
ก็ที่
เป็นตัวก้นหอยที่ชัดเจนที่สุดมันก็จะคิดชัดเจนเห็น
เราแล้วก็
ภาพเลย
ที่
มโนชัดเจน
เรื่องของเราเป็นตัวครับที่
นะครับ แล้วก็ตัวเลขก็ชัดเจนก็จะเก่งวิเคราะห์เก่งคำนวณเก่งเนี่ยชุดความคิดเนี่ยคนนี้
มีงาน ที่
คุณจะเรียนปริญญาเอกกี่ใบก็เรียนได้ เพราะว่าเป็นคนเก่งมากเป็นคนคิดวิเคราะห์เก่งและเป็นคนความจำดีเลิศ
งานวิ่งที่สวนจตุจักรเราก็
อันนี้คือธรรมชาติของเขาที่มีมานะ ทีนี้เราไปดูว่าคนนี้คิดเก่งและทำได้ไหมอันนี้สำคัญนะ
เห็นไหมได้
คือตั้งแต่นิ้วกลางไปถึงกล้ามเนื้อมัดใหญ่มัดเล็กนะครับ
วันที่ โมง
นิ้วกลางซ้ายคือมัดใหญ่กลางขวาคือมัดเล็ก
11:00
มาดูนิ้วกลางซ้ายนะครับ
น
เป็นลายกลุ่ม EW
246
EW แบบนี้เป็นนักกีฬาได้ เพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อจะแข็งแรงมาก เราเห็นตัวเราเห็นผอมๆนะแต่คนนี้เป็นคนแกร่งมากเป็นคนไม่ธรรมดาทนทานแข็งแกร่งกล้ามเนื้อมัดใหญ่ดีมาก
ที่
นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นคนคิดและทำเป็นคน acting เป็นคนทนทานทำได้ตลอดนะครับ กล้ามเนื้อมัดใหญ่ดีไปดูกล้ามเนื้อมัดเล็กฝั่งขวา กล้ามเนื้อมัดเล็กก็เป็นชุดเดียวกัน เป็นกลุ่ม EW เหมือนกันเพราะฉะนั้นคนนี้ก็จะ คือเรื่องใหญ่ๆก็ทำได้เรื่องเล็กๆเรียบๆเรื่องปฏิสินก็ทำได้อีก คนนี้พิเศษแหละเพราะฉะนั้นคนนี้ คือคนสำเร็จคิดเก่งทำเป็นแล้วก็ทำทนทานทำต่อเนื่องทำไม่หยุด ไม่เสร็จไม่ยอม อันนี้คือธรรมชาติของเขานะครับแล้วทีนี้โอ้ยฟังดูน่าเครียดนะ <laughs> น่าจะเป็นคนซีเรียสมากไปดูนิ้วที่สี่คือดนตรีกับภาษานะครับ นิ้วที่สี่ เฮ้ยเขาเก่งดนตรีอ่ะ
ฟัง อาจารย์อยู่เดี๋ยวไป
เขาเก่งดนตรีเพราะฉะนั้นเขาจะมีพรสวรรค์ด้านดนตรีเพราะฉะนั้นเขาจะเป็นคน
ศิลปิน
ศิลปินชอบคำพูดชอบสื่อสาร ชอบการแสดงชอบดนตรีชอบศิลปะเป็นคนสุนทรียะ เป็นคนชอบคำพูดดีๆกลกวีคำชมอะไรพวกนี้เขาจะเข้าถึงมากเพราะฉะนั้นคนนี้จะไม่ซีเรียสจะไม่เครียดเป็นคนเก่งแต่ไม่เครียด
ศิลปินเลยแหละ
รู้จักการผ่อนคลายรู้จักวิธีการพาตัวเองไปสู่อะไรที่มันเป็นมิติของสุนทรียะทางเสียงทางเพลงทางดนตรีนะครับ นิ้วที่เก้า ภาษาการสื่อสารการพูดนี่เป็นนักพูดระดับเลิศเลยนะเขียนก็ได้พูดก็ได้ เพราะฉะนั้นจะเป็นคนสามารถที่จะเข้าถึงพวกศิลปะต่างๆพวกนี้ได้ดีเป็นพิเศษทั้งพูดทั้งเขียนนะครับ ส่วนนิ้วก้อยซ้ายเรื่องสายตาเกี่ยวกับภาพกราฟิก อันนี้ก็เข้าถึงอยู่นะ แต่ว่าทางขวาเนี่ยธรรมชาติ ธรรมชาติจะพิเศษกว่าเยอะ เพราะฉะนั้นคนนี้จะเข้าถึงธรรมชาติ คำว่าธรรมชาติคือสมมติว่าทำอสังหาเขาก็ทำเป็นนักออกแบบ เป็นพวก layout พื้นที่ คำว่าธรรมชาติสมมติว่าแต่งตัวก็จะแต่งตัวสวยแต่งตัวให้คนอื่นได้จัดห้องจัดพื้นที่ได้สวย แล้วเป็นพวกอะไรเขาเรียกธรรมชาติวิทยา สมมติว่าเขาจะเพาะพันธุ์พืชเพาะสัตว์เขาก็ทำได้ สรุปแล้วเก่ง เก่งโคตรๆไม่ธรรมดา
เข้าใจธรรมชาติ
เข้าถึงเข้าใจแต่ว่าถึงธรรมชาติสมมติเราจะพูดกับคนเนี้ย คุยสักพักหนึ่งรู้เลยว่าจะพูดอะไรคุณ
เข้าถึงตัวตนของคนคนนั้น
ได้
เข้าถึงเรื่องของการรู้
ใช่แล้วถ้าจัดห้องจัดหาสวยงามจัดของกินของใช้สวยงามก็คือเข้าถึง แต่ลึกๆแล้วเป็นคนเข้าใจพื้นที่ เป็นคนจับพื้นที่จับทิศทางได้ดี และชอบธรรมชาติ ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์อะไรก็จะเข้าอินทำเป็นอาชีพได้เลยทำเป็นสังหาก็ได้ ถ้าเป็นหมอดูคนนี้เป็นคนช่วยในหัวเฮงได้ดูหน้าคนเป็น
9 9อาจารย์ไอ้0ตรง05เนี่ย05
เกี่ยวกับภาพเขาก็ชอบ
ภาพธรรมชาติ
ห้านี้เกี่ยวกับภาพ ภาพก็คือของจริง ไอ้ที่เป็นภาพเป็นอะไรอย่างเงี้ยส่วนธรรมชาติก็คือสิ่งแวดล้อมสิ่งรอบตัวเขาก็ชอบสองอย่างแต่ว่าชอบธรรมชาติมากกว่าเข้าถึงธรรมชาติมากกว่า พูดง่ายๆถ้าเป็นต้นไม้เนี่ยไปสัมผัสต้นไม้มากกว่า ไม่ใช่ไปดูภาพต้นไม้ ไม่ชอบแกลเลอรี่ต้นไม้เนี่ยไม่ชอบลุยสวน อย่างเงี้ย
ยันรากอ่ะ
ครับผม
ต้นไม้ยันราก
ครับ อ่ะเท่าที่ผมพูดมานี่เป็นไงบ้างครับ
เอาเปิดเผยตัวตน เปิดเผยตัวตนเนี่ยต่อ
ว่า ยังไงอ่ะมันก็ใช่นะคะ อันนี้แหละ
เป็นอย่างนี้แหละ
เป็นอย่างที่พูด
คือ คือไอ้ตัวเนี้ยค่ะมันเป็นวิทยาศาสตร์เนาะมันไม่ใช่แบบสิ่งที่เรา เขาเรียกว่า มันสามารถพิสูจน์ได้เพราะว่ามันเป็นตัวตนของเรา มันเป็นธรรมชาติของเราซึ่งตรงเนี้ยแต่ละคนเป็นบุคคลไม่เหมือนกันอยู่แล้วแล้วก็ที่ทำมองว่ามันเป็นพรสวรรค์ของแต่ละบุคคล ซึ่งว่ามันเป็นอะไรแนวใหม่เหมือนเป็นการสมัยก่อนเราดูหน้าคนดูชื่อดูโอ้โหใช่ไหมแต่ตอนนี้มาดู
จากลายนิ้ว
จากลายนิ้ว
เหมือนเชื่อมโยงกับสมอง
ก็เลยบอก
คิดว่าที่ผมพูดมามันใช่ตัวตนท่านไหม ใช่เลยเนาะ มี ถ้าให้คะแนนให้กี่คะแนนนี่
50เลย
90เลยโอ้โห สุดยอดสุดยอด90นี่เอเลยนะเอ
เออเออถูกไหมล่ะ
แสดงว่าแม่นมากคืออย่างนี้นะ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนี่ยสมมติกำลังฟังอยู่ดูอยู่เนาะ อันนี้คือมันเป็นเบื้องต้นของแต่ละคนเนาะซึ่งเราสามารถเอาตัวเนี้ยไปเข้าเป็น report ออกมาเป็นเล่มเลยนะ มันจะบอกว่าคนคนนี้ หนึ่งมีพรสวรรค์ด้านไหนดีที่สุดนะ IQ EQ เป็นอย่างไรเนาะมันจะมีคำว่า IQ EQ ด้วยนะ IQ EQ IQ CQ มีสไตล์การเรียนรู้ มีศักยภาพ
มันจะเป็นเล่มเป็นมุกเป็นมุก
ศักยภาพโดยรวมพอศักยภาพโดยรวมเนี่ย คือมันเหมือนว่าอย่างของท่านคนนี้ ถ้าเป็นรถยนต์ก็เป็นซุปเปอร์คาร์ ถ้าเอารถบรรทุกก็ประมาณนั้นนะเพราะเทรลเลอร์10 ล้อละคือรับภาระได้หมด เป็นคนแบบไม่ธรรมดาอย่างเงี้ยเราจะรู้ ถ้าสมมติว่าเป็นคนอื่นๆเป็นเด็กเป็นอะไรอย่างเงี้ยเรามาสแกนปุ๊บเราจะรู้ว่าอ๋อเขาเก่งขนาดไหนและเก่งอะไรและมีข้อด้อยอะไร และอาชีพที่ดีที่สุดเขาคืออะไรด้วยนะ ในนี้จะบอกอาชีพที่ดี
ของเด็กอะดูได้แล้วมันจะชัดเหรอ
เขาเริ่มจะดู
อุ้ยเด็กเขาสแกนได้3 เดือนแล้ว
อ๋อโอเค
ไม่เปลี่ยนนะอาจารย์
เปลี่ยน
ครับ
ไม่เปลี่ยนอะไรนี้
เนี่ยเราจะบอกว่าอาชีพที่ดีที่สุด นะครับ คืออะไรมันจะเรียงระดับมาให้ใน10อย่างแล้วก็เลือกเอา ส่วนใหญ่คนที่สแกนอย่างผู้ใหญ่อย่างเงี้ย
ค่ะ
อาชีพที่ทำอยู่ทุกวันนี้มันจะมักเป็นอันดับที่หนึ่ง เพราะเหมือนเรากรองมาแล้วไงแต่ว่าพอเด็กเนี่ย เราก็จะเห็นอนาคตของ โอเคงั้นเอาไว้แค่นี้ก่อนเพราะว่าเสียงรบกวนมากผมจะไปแข่งกับเสียง แล้วจะจ่ายขอบคุณมากครับ
เดี๋ยว ผมอยากให้น้องๆอาจารย์ ให้น้องๆได้มา
ถ้ามีโอกาส
ออกเล่ม นี้ถ้าทำอาจารย์ทำเป็นเล่มไหนอาจารย์ใช้
เดี๋ยวนะผมส่งของจากนี้ก่อน
เท่าไหร่ยังไง
อ๋อ คือปกติแล้วเนี่ยคนที่ออกเล่ม report เนี่ยนะที่ออฟฟิศอ่ะที่บริษัทผมทำ5,900แต่วันนี้ที่มาในงานเนี้ยพิเศษ 5,900ได้2 คน คือ1 แถม 1นะวันนี้ หรือบางคนบอกโอ๊ยไม่เอาเล่มนะเอาเป็น PDF ก็พอ ก็3,900แต่3,900 2 คนนะ คือให้2 คนเฉพาะวันนี้ หรือใครที่แบบสนใจอยากจอง
ก็ท่านจะลงบัญชีไว้วันนี้
ก็โทรมาจองได้เลย092นะ092 494 5445
ก็สอง
494 5445 นี่นับอยู่ตรงนี้ก็ได้สแกนตรงนี้ก็ได้หรือโทรเบอร์นี้ก็ได้
อาจารย์ชื่ออะไรนะคะ
Tanapong ครับ ตอนนี้เราทำ
อะไรกันล่ะ
สอสลา ตอนนี้เรา เบรนเทนสแกนเนี่ยทำงานร่วมกับบูรพารักษ์ บูรพารักษ์ก็เป็นโรงพยาบาล ก็คือเป็นโรงพยาบาลที่อยู่ในเครือ หมายว่าเขาสนใจเรื่องนี้เอาเรื่องนี้เข้าไปรวมกับ องค์กรของเขาเพื่อที่จะค้นหาพรสวรรค์ให้เด็กพัฒนา เป็นโรงพยาบาลแนวใหม่นะครับ อันนี้เป็น
ใช่เหมือนแพทย์ทางเลือกเหมือนแพทย์ทางเลือกประมาณโอเคนะ
อันนี้ เป็นอะไรเป็นอาจารย์หรือว่าเป็นคน ประมาณไหนเก่งจัง
เป็นคนทั่วไปค่ะ
เป็นนักธุรกิจ
เป็นทุกอย่างที่ไม่เป็น
ที่อาจารย์พูดมาใช่เลย
เก่งแบบขนาดนี้คงไม่ใช่เป็นคนธรรมดา
เป็นทุกอย่าง ไม่เป็น
อยู่บางบัวทองพื้นที่เขาทั้งหมดเลย
นะโอเค
อยู่บางบัวทองอ่ะ
โอเค